เริ่มจะเตรียมของนะครับพรุ่งนี้เราจะออกไปวุ่นวายกันนะฮะ ทริปแรกที่ไปนอนเฉพาะมอเตอร์ไซค์ไม่มีรถใหญ่ตามไปด้วยนะครับ เริ่มเคลียร์ของแล้ว ตอนนี้เวลา 6:30 นะครับมาเจอกันที่ปั๊ม ลุ้นนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ เหลือ2 คันนับรอสมาชิกก่อน พอเช้ามาก็ฝนตกนะครับ จริงๆก็ตอนมาถึงก็ไม่ตกครับรอเพื่อนนะครับรอเพื่อนจนฝนตกนะครับ ฝนตกเพื่อนก็ยังไม่มานะครับพี่นะครับพี่จนฝนหยุดนะครับเขาถึงโผล่มานะครับ เราก็รอกันไปนะครับไปพร้อมกัน
ตอนนี้ก็มาถึงสะพาน สำราญพัฒนา ตรงนี้เขาเรียก อันนี้เขาเรียกเขื่อนอะไรครับ อันนี้เขาเรียกเขื่อนอะไร อันนี้เขาเรียกเขื่อนอะไร
เพื่อนยัง ตักว่าไม่ได้ครับ เพื่อน
เขื่อน อะไร
ตัว เพื่อนตลก
เนี่ยสะพาน ศรีสุขสำราญพัฒนา นี่นะครับเราก็มาถึงนี่แล้ว ฝนน่าจะไม่ตกมันแล้ง นี่นะบรรยากาศนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็ถึงใกล้ถึงที่หมายแล้วนะครับอีกนิดนึง อ้าวปวดตูดตื่นแต่ตี 5ฮะ รอกันไปรอกันมา สายตามระบบ ทีนี้เราก็จะเริ่ม ออกจากจุดนี้นะครับไปที่ผาสลักใดต่อนะครับ
ตอนแรกน้องเขาก็จะเอารถใหญ่มาดิ
คาดหวังไว้ย่างไรแล้ว
อ๋อว่าสิอัดมาให้มันเต็มที่เลยด้วย
งั้นหมดแล้ว
โดนี่กับว่ารถกระบะทีมงานมาสิมานี่เนี่ยโอ้เอาคนไปให้คนไหนเบิดว่าเนาะ อ๋อพอหอดก่อนหอดมือนึง บ่ได้ไปเลยพาเมียไปหาป้าซะแล้ว
กินหนาวผู้สาวมันไม่ได้
โอ้ยแต่มันมาปุ๊บเลยจันปอบ่ได้ ออกไปน้ำเขาเหรอ
เฮ้ยเหี้ยตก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 
เอาผมเลี้ยวไป
คนนี้เลยนะครับเมื่อเช้านะครับที่เรารอนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ คือพี่แกนะครับ ออกไปนะครับ วิ่งไปไม่ได้แวะปั๊มนะครับ ก็เลยช่วงนั้นฝนตกครับ ก็เลยเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือแกวิ่งออกไปก่อนแล้วนะครับ แล้วผมก็วิ่งตามไปครับ ไปมาๆนะครับ ช่วงเช้ามานะครับ อากาศดีมากนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ เต็นท์ผมหลังสีเขียวเล็กๆนะครับ นั้นก็น้ำเข้าเลยนะ เมื่อคืนตกประมาณช่วงตี 2ครับ ต้องย้ายมานอนกับน้องนะครับ เต็นท์ฝั่งซ้ายมือนี้ แล้วก็พวก flysheet เนี่ยครับ ต้องล้มลงเลยนะครับ กันลมนะครับ คนใส่เสื้อยีนตะกี้นะครับ นอนไม่ได้เลยนะครับ น้ำท่วมนะครับ เช้ามาก็มาดริปกาแฟกินนะครับ ก่อนจะกลับกันนะครับ บรรยากาศดีครับ เงียบๆครับ วันหยุดยาว ก็เนี่ย พรุ่งนี้ก็ทยอยกลับนะครับ เริ่มกลับกันแล้ว ก็มุ่งหน้าเข้าสู่รังสิตนะครับ นี่ก็บรรยากาศตอนที่มาถึงใหม่ๆครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อยู่ในนี่อยู่ในคลิปนี่สองสามคลิปเนี่ย
เราอยู่ไหน
ผมไม่รู้นะผมมาทำอะไรที่นี่
ก็คือมีช่วงที่ออกจากจุดกางเต็นท์นะครับ เราก็ตั้ง GPS มาที่ทอดกะหน้านะครับ GPS ก็พาเรามานะครับ วิ่งแบบผ่านหมู่บ้านเป็นดินลูกรังบ้าง เป็นทางแบบ ก็ถือว่าขับยากครับ แต่ก็มาได้ครับ แล้วก็มาโผล่ที่ทอดกะหน้าเลยนะครับ ระยะทางประมาณ 30-40 โลนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนึงเลยครับ ก็เห็นในคลิปครับ จากนี้แล้วก็ขับกลับนะครับ ก็จบคลิปครับ